แถลงข่าวเปิดตัวเวทีน้องใหม่ Miss Factory Thailand 2025 สร้าง Soft Power อุตสาหกรรมไทย ยกระดับแรงงาน The Power of Voice Inside รวมรางวัลมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท บริษัทนายเคียเตอร์จำกัด ผู้จัดงานการประกวดเวทีน้องใหม่ คุณเบนจามิน ยศสาร ผู้บริหารบริษัทนายเคียเตอร์จำกัด คุณพัชจิตรา พิทยวิสิทธิกุล ผู้บริหารบริษัทเอสเทล่าเพอร์ทิสจำกัด และคุณณภัสนันท์ศิรถาวรอนันต์ ผู้บริหารบริษัทนายเคียเตอร์จำกัด แถลงข่าวเปิดตัว Miss Factory Thailand 2025 จัด Soft Opening การแถลงข่าวยกระดับแรงงานในโรงงานภายใต้ Concept The Power of Voice Inside ให้คำนิยามที่ว่า เสียงของหัวใจที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ เสียงของพลังที่พร้อมจะกึกก้อง และเสียงของความงามที่เป็นได้มากกว่าความสวยค่ะ
มองว่าวันนี้เนาะสังคมเรามาอีกยุคหนึ่งแล้วยุคที่เป็นพื้นที่ของโอกาส เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดพื้นที่ของโอกาสได้ เราก็อยากจะทำเราก็เลยมองว่า เราเหลืออะไรนะที่ไม่ทำก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันมีภาคอุตสาหกรรม มันมีกลุ่มแรงงาน มันมีสาวโรงงาน แล้วเราเคยมีประสบการณ์ไปโรงงานแล้วไปเจอสาวโรงงานที่ใส่แมสแล้วถอดแมสออกอะซึ่งสวยมาก เราก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยนี่แหละน่าจะได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของโอกาสของเราก็อยากสนับสนุนเป็นกำลังใจส่งเสริม ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาก็คือ Miss Factory Thailand ครับใช่ครับ
ก็ในส่วนนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์ของกองประกวดนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่อายุ 18 เลยค่ะจนถึง 35 ปีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผ่านการสมรสนะคะ
อืม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ในลายผลิตค่ะสำคัญคือต้องอยู่ในลายผลิตนะคะ มีอายุงานเนี่ยขั้นต่ำคือ 3 เดือนนะคะ ซึ่งก็จะต้องแบบมีใบรับรองจากทางโรงงานนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็คุณสมบัติไม่จำกัดส่วนสูงค่ะ เราไม่อยาก limit ความสูงหรือความสวยตาม beauty standard ทั่วไปที่จะต้องมี
อืม
limit ขั้นต่ำหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราอยากให้ความสามารถของเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาจากตัวของเขาเองจริงที่รู้คุณค่าของตัวเอง
อืม
แล้วก็เข้ามาร่วมกับการประกวดในเรื่องแพลตฟอร์มของ Miss Factory Thailand นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยที่จัดการประกวดนะคะ ส่วน เกณฑ์ต่างๆ ใด ๆนะคะ อยากให้ทุกคนก็บอกในเรื่องของอายุไปแล้ว ความสูงไม่จำกัดแล้วนะคะวุฒิการศึกษาไม่จำกัดเช่นเดียวกันใช่
ไม่จำกัดครับ
โอ้ถ้าเป็นกิจกรรมนะคะหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีการออดิชั่นค่ะ เราจะแบ่งเป็นภาคนะคะ4ภาคด้วยกันนะคะ ก็เหนือกลางอีสานใต้แน่นอนนะคะ ซึ่งจะมีรอบในส่วนของออดิชั่นแล้วก็ประกวดระดับภาค หลังจากนั้นอันนี้ก็จะเป็น 8 อีเวนต์ถูกไหมคะ และอีเวนต์สุดท้ายสำคัญที่สุดนะคะ The Final ค่ะ ก็คือวัน Final นั่นเองนะคะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ กิจกรรมเนี่ย สาวงามนะคะที่เข้ามาออดิชั่นเนี่ยสามารถเข้ามาออดิชั่นเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราจะคัด คุณสมบัติที่ครบถ้วนนะคะ เข้าไปเป็น 7 คนสุดท้ายของแต่ละภาค แล้วก็เข้าสู่รอบ final ในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ
ก็คือ 28 คนสุดท้าย
28 คนสุดท้ายจาก 4 ภาคใช่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะสนับสนุนในภาคของอุตสาหกรรมไทยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว ในประเทศไทยอะค่ะอุตสาหกรรมของแรงงานนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนของประเทศนะคะฉะนั้นน่ะอยากให้น้องๆนะคะที่ได้ตำแหน่งนะคะร่วมสนับสนุนในการที่น้องได้มีโอกาสมามีจุดยืนในตรงนี้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ให้น้องสร้างความภาคภูมิใจในตำแหน่งนะคะ เพื่อที่จะพัฒนากับ อุตสาหกรรมรุ่นอื่นๆไปนะคะ
ครับ
เห็นบอก
รวมถึงแล้วก็กำลังคิดเนาะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีซีรีส์หรือละครหรือว่างานด้าน
ค่ะค่ะ
entertainment เพื่อรองรับสาวงามเราด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
คือจริงๆอะค่ะตั้งแต่น้องเข้ากรอกใบสมัครนะคะรวมถึงเข้ามาออดิชั่นแล้วก็ทำกิจกรรมอะค่ะน้องๆจะได้พื้นที่ในการแสดงความสามารถแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นจุดเนี้ยแหละค่ะพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็แพลตฟอร์มของเราอะจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งรวมถึงเป็นพื้นที่ใหญ่พื้นที่หนึ่งให้เขาได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็นำไปเพิ่มพูนในชีวิตของตัวเขาเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูว่าสาวงามแต่ละคนใครมีแววใครมีประกายแล้วเราจะนำไปต่อยอดต่อ ส่วนในเรื่องของการเก็บตัวค่ะ ในแต่ละมิติที่มีการเก็บตัวเกิดขึ้น ในแต่ละกิจกรรมอะค่ะ น้องๆเขาก็จะได้มีพื้นที่พี่ได้รู้จักคนในสังคมก็ได้รู้จักเขามากขึ้น ได้เข้ามา support ในส่วนของฟันเฟืองตัวเล็กๆเหล่านี้ละค่ะที่เป็นอยู่ในสายงานการผลิตเนี่ยในของอุตสาหกรรมไทยนะคะ ได้มีตัวตนมากขึ้น แล้วก็ได้เห็นจริงๆค่ะว่าชีวิตของคนเราอ่ะมันเป็นยังไงค่ะ
ใช่ครับเท่าไหร่นะครับเงินรางวัล
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
กว่า3 ล้าน
กว่า 3 ล้านค่ะ
เงินรางวัลรวมนะครับแล้วก็มีรถมีคอนโดนะฮะที่เรามองไว้แต่รถมีแน่ๆแล้วก็มีกิมมิคด้วยจะเป็นการประกวดครั้งแรกที่สาวงามผู้ชนะสามารถเลือกรถได้คือรถเก๋งหรือรถกระบะ
อ๋อ
เพราะบางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยทำมาหากินนะใช้รถกระบะ
อืม
ดีกว่าอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นกิมมิคไป
เห็น
คืออย่างนี้ครับด้วยความที่เป็นการประกวดสาวงามที่ธรรมดานางงามเขาจะมีพี่เลี้ยงกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่สาวงามไม่มีพี่เลี้ยงเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นจากกองประกวดหมดไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมสไตลิสต์ costume เป็นของกองประกวดหมดแล้วการคัดเลือกเข้ามาครับก็ใช้ skill ของคณะกรรมการเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูในรายละเอียดของเราอะกรรมการค่อนข้างเข้มข้นเลยจะต้องมี skill ในการมองเพราะว่าบางทีเขามาประกวดโดยไม่แต่งหน้าเราก็เปิดนะฮะถ้ามีแววแล้ว ได้อะไปต่อได้เราก็ให้ไปใช่เพราะไม่ซีเรียสครับว่าจะต้องแต่งหน้ามาไหมหรือใครอยากแต่งหนาแต่งบางมาเลยฮะ
ขอเชิญชวนสาวงามนะคะ ที่เป็นสาวอยู่ในลายผลิต ของ โรงงานในประเทศไทยนะคะและที่มีสัญชาติไทยนะคะ ทุกคนนะคะขอให้มาร่วมงาน Miss Factory Thailand 2025 ของเราด้วยนะคะ
Audio Jungle.